เกือบจะได้จุดไคลแม็กซ์แล้วโถ่เอ้ยตกใจตื่นก่อน ไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกมาแม่เข้าคอกแล้วแม่เข้าคอกแล้วไปนอนต่อนู่นเลย เข้าคงไปเลยป่ะนอนในถ้ำไปเลยป่ะไม่ต้องไปมองขนม ตื่นมาก็จะกินอย่างเดียวเลย ไปนอนเลย เข้ารูไปเลยเข้าถ้ำไปเลย อืม <laughs> คิดว่าจะเข้าถ้ำไม่เข้านอนตรงนี้เลยนะ อ่ะนอนไปเดี๋ยวแม่ลงไปกินข้าวก่อน ถ้าสบายเหลือเกินอ่าเนี่ย คลิปนี้ไม่มีอะไรนะมีแต่นอนนอนนอนนะอันเนี้ย <laughs> โอเค ไม่ต้องมานั่งจ้องแบบนี้ ไปแม่พาน้องไปกินข้าว โอเคนะ ไป ลุกขึ้นไป ไปไปวันนี้เราช้าวันนี้เราช้าเออไปแม่ไปส่งตรงประตูนะนะนะ อ่ะนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนะมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้เออค่อยๆลงนะ ค่อยๆเดินลงไปนะ ไปไป เออ ป้า ป้าอยู่ไหม ฮะ อ่ะ